I know he is the king, but I don't understand why we have to do this and why the king is everywhere.
ผมกำลังวิ่ง โดยที่ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมต้องวิ่งเฉลิมพระเกียรติ ผมแค่มาวิ่งเพื่อเข้าเส้นชัยเท่านั้น
วันนั้นหนูไม่เข้าใจเลยว่า ทำไมหนูต้องมายืนเรียงแถวอยู่ริมถนน และทำไมคนอื่นๆถึงดูมีความสุขนัก ทั้งๆที่พระองค์เพียงแค่นั่งรถผ่านเราไปเท่านั้น
Excuse me. Who is he? Why is he everywhere?
ในหลวง
I don't understand.
ใน อิน
In? In your heart.
อันที่จริง เธอก็ชื่อภูมิพล ที่แปลว่ากำลังของแผ่นดิน แม่อยากให้เธออยู่กับดิน เมื่อฟังคำพูดนี้แล้ว ก็กลับมาคิด ซึ่งแม่ก็คงจะสอนเรา และมีจุดมุ่งหมายว่า อยากให้เราติดดิน และอยากให้ทำงานให้แก่ประชาชน พระราชปรารภในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ตลอด หกสิบ ปีที่ผ่านมา แม้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต้องทรงงานอย่างหนัก เพื่อพระสกนิกรผู้ตกทุกข์ได้ยากนับแสนนับล้านคน แต่พระองค์ซึ่งมีเพียงแค่สองพระหัตถ์ก็ไม่เคยละทิ้งประชาชน นับตั้งแต่ครั้งที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชได้ขึ้นครองสิริราชสมบัติด้วยพระชนมายุเพียง สิบแปด ชันษา ในวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งเป็นวันพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระองค์ทรงให้คำมั่นสัญญากับคนไทยทั้งประเทศ ซึ่งเป็นกระแสรับสั่งอันมาจากเบื้องลึกสุดของพระราชหฤทัย เป็นพระปฐมบรมราชโองการว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พระราชาของแผ่นดินไทยก็ได้เสด็จลงมาจากใต้ร่มพระมหาเศวตฉัตร ประทับลงบนพื้นดินต่อหน้าพระสกนิกรของพระองค์ เพื่อทรงสดับรับฟังความทุกข์ยากแร้นแค้นของผู้คนเหล่านั้น ภาพของพระราชาผู้เป็นมหาราชของปวงชนชาวไทย ผู้ได้ละทิ้งซึ่งความสุขสบายเพื่ออุทิศพระวรกายอุทิศพระชนมายุ และอุทิศพระราชหฤทัยของพระองค์ ทุ่มเทลงเพื่อปัดเป่าความทุกข์และบำรุงความสุขของพสกนิกรทั้งแผ่นดิน จึงเป็นภาพที่ประทับอยู่ในความทรงจำของคนไทยอย่างไม่รู้ลืม หกสิบปีมาแล้วที่รอยพระบาทของพระราชาได้ประทับไว้บนแผ่นดินไทยทุกหนแห่ง ไม่เว้นแม้ดินแดนทุรกันดารอันห่างไกลที่ไม่เคยมีใครย่างกรายไปถึง หยาดเหงื่อของพระองค์ที่ตกต้องลงทั่วแผ่นดิน ได้พลิกฟื้นผืนดินที่แห้งแล้งจนอุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าและน้ำ
ผมรู้สึกว่า ชีวิตนี้จะหาได้ไหม คนที่จะทำให้คนไทยได้มากมายแบบนี้ ทำไมผมถึงรักพระเจ้าอยู่หัว ผมว่ามันเป็นคำตอบที่ ลึกมากอยู่ข้างในนะครับ มันเป็นสิ่งที่ ผมพูดตรงนี้ว่าผมไม่สามารถถ่ายทอดออกมาได้หรอกว่ามันเพราะอะไรเพราะว่าปลูกฝังมาในจิตใจของผมในฐานะของคนไทยและผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ อยู่ในใจของคนไทยที่ที่มองพระองค์ท่าน มาโดยตลอดชีวิต ทำไมพูดถึงท่านแล้วต้องน้ำตาไหลเพราะว่า ผมมีความรู้สึกว่าทุกสิ่งที่พระองค์ท่านทำเพื่อพวกเรา การที่พระองค์ทรงเตรียมความพร้อมให้กับคนไทยในเรื่องของการศึกษา ทั้งทางตรงทางอ้อม ทรงเป็นตัวอย่าง ทรงแนะนำให้เราใช้ชีวิตอย่างพอเพียงทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ท่านคิดได้อะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ผมหาไม่ได้แล้ว โชคดีจริงๆที่ผมได้ อยู่ใต้ พระบรมโพธิสมภารของพระองค์ท่าน
ประทับใจกับพระองค์ท่านก็คือตอนที่พระองค์ท่านขึ้นครองราชย์ที่สวมมงกุฎของความเป็นพระมหากษัตริย์แสดงความเป็นพระมหากษัตริย์เนี่ย แล้วก็คำพูดที่พระองค์ได้ที่เราได้ได้ยินกันบ่อยๆก็คือว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม คำว่ามหาชนชาวสยามเนี่ย ผมเนี่ยคือคนเล็กๆคนหนึ่งที่พระองค์กำลัง พูดถึงกับอีกประชาชนอีกหกสิบล้านกว่าคน ภาคภูมิใจที่พระองค์ท่านไม่ ไม่ทอดทิ้งประชาชนของพระองค์
เป็นเป็น ผมว่าเป็นวลีที่ที่สุดยอดที่สุดที่ที่ผมเคยได้ยินมานะเข้าใจได้ง่ายแล้วเข้าใจได้เลยแล้วพร้อมที่จะปฏิบัติได้เลยพร้อมที่จะปฏิบัติแล้วได้ผลเลย ได้ผลแล้วก็คือชีวิตของเราก็คือมีความสุขกับการพอเพียง สาเหตุที่ผมรักพระเจ้าอยู่หัวเพราะพระเจ้าอยู่หัวรักเรา รักทุกคนรักทุกคนเป็นลูกทุกคนที่เห็นกันอยู่ตามท้องถนนเนี่ย ผมไม่รู้ว่าจิตใจของใครจะเป็นยังไงจิตใจของคนคนนั้นจะจะเป็นยังไงผมอ่านเขาไม่ออกหรอกแต่ว่าผมสามารถอ่านในหลวงได้ว่าในหลวงเขารักเขา ในหลวงรักคนนู้นในหลวงรักคนนี้ในหลวงรักคนนี้ ในหลวงรักทุกคนเพราะว่าทุกคนคือลูกของพระองค์ท่านผมจึงรักในหลวง
มามาเมืองไทยแล้วมารู้สึกยังไงกับพระเจ้าอยู่หัวเรา
มีข้าวกินนะเพราะว่ามีพระเจ้าอยู่หัวช่วย อาศัยให้อาม่าอาศัยที่นี่กับพี่ชายกับแม่ด้วยนะ ต้องขอบคุณพระเจ้าอยู่หัว ให้อาศัยที่นี่มีเป็ดมีไก่มีข้าวกิน กินอิ่มท้องเลยอ่ะ
อยู่สุขสบายใช่ไหมม่า
อ่า อ่ามีมีมากินตั้งอาศัยอยู่ที่นี่ตั้งสาม หกสิบสามปีแล้วนะ
ยังคงรักเธอ เธอได้ยินใช่ไหม อยู่แห่งไหน หัวใจมีแต่เธอ
ตีรู้ไหม ว่าพระเจ้าอยู่หัวนะเวลาที่ท่านทรงงานเพื่อพวกเราอะหนักขนาดที่ว่า เหมือนเวลาเราอาบน้ำอะแล้วน้ำเราเต็มตัวอย่างเงี้ยเหงื่อท่านก็เต็มตัวแบบนั้นเลยอะ
แล้วเจ๊เหนื่อยเคยเหนื่อยขนาดนั้นไหมล่ะ
แจ้ก็ไม่เคยเหนื่อยแบบท่านหรอก แต่แจ้เคยเห็นท่านในทีวีเวลาท่านทำงานตีลองคิดดูนะ เหงื่อท่านหยดตรงปลายจมูกตรงเนี้ย หยดติ๋งเป็นเม็ดเม็ดเลยอะ
ไม่จริงเหรอ
ใช่เป็นเม็ดตรงนี้เลยหยดติ้งเงี้ย
อย่างเงี้ยเหรอ
อืม
หนูจะที่สุดในโลกเลยเหรอ
ใช่เหนื่อยที่สุดในโลก ไอ้เต้ รู้ใช่ไหมว่าใครที่เหนื่อยแทนพวกเรา
รู้สิ เหนื่อยมากด้วยท่านเหนื่อยเพื่อคนไทยทุกคน
ยังคงรักเธอ เธอได้ยินใช่ไหม อยู่แห่งไหน หัวใจมีแต่เธอ
คงมิใช่เพียงทรงสืบสายพระโลหิตจากพระบูรพกษัตริย์ ที่รั้งศรัทธาจากพสกนิกร หากแต่ความเหนื่อยยากแห่งพระราชภาระ ความเพียรอันยิ่งใหญ่เพื่อปัดเป่าทุกข์ของราษฎร พระเมตตาอันไพศาลเกินกว่าคนทั้งแผ่นดินจะทดแทนคุณ พิสูจน์พระราชฐานะแห่งความเป็นคนเหนือคน อันสามารถล้อมรวมจิตใจมหาชนเรือนล้านเข้าไว้ด้วยกัน
ที่เป็นพระเจ้าแผ่นดินจริงตามความหมายแล้วไม่ใช่เป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ไปเอาประโยชน์จากแผ่นดิน คนไทยจึงรักพระองค์ท่านยกให้เป็นพระเจ้าของแผ่นดินนี้เป็นพ่อเป็นพระราชาของแผ่นดินทั้งแผ่นดินด้วยใจจริงๆ
เมื่อมายุสิบเก้าพรรษาถ้วยไทยทั่วลากราบบังคมทูลด้วยบุญญาบารมีเป็นที่ตั้งถึงกระนั้นยังไม่พอ พระราชกรณียกิจหนักหน่วงเหน็ดเหนื่อยปานได้ไม่ท้อ ประเทศไทยมีวันนี้หนอก็ใครเล่าพระเจ้าแผ่นดิน พระองค์ทรงเสียสละเพียงไหนมีใครได้เห็นได้ยิน ก็ใครหนอใครดวงใจไฟทวินเป็นผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ หกสิบห้าปีทำเพื่อราชถวยไทยทั้งชาติสมควรภาคภูมิมีพระมหากษัตริย์เฝ้าคอยห่วงใยทุ่มเทพระวรกายเพื่อเรา คนคิดแนวทางพระราชดำริตลอดการครองราชย์อันยืนยาวในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวล้นเกล้าชาวไทยมีพระองค์ท่านพระองค์ทรงเสียสละเพียงไหนมีใครเห็นใจสงสาร ก็ใครหนอใครคำเช้าเฝ้าทรงงานเป็นผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทรา ธิราชบรมนาถบพิตร ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย เป็นดวงใจของแผ่นดิน ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย ศูนย์รวมใจแผ่นดิน ศูนย์รวมใจแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตราธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย เป็นดวงใจของแผ่นดิน ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย ศูนย์รวมพลังแห่งแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตราธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย เป็นดวงใจของแผ่นดิน ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย ศูนย์รวมพลังแห่งแผ่นดิน
วันนี้หนูเข้าใจแล้วว่า ทำไมทุกคนถึงมีความสุข เพราะในหลวงไม่เพียงแค่ผ่านเราไป แต่ทรงเห็นประชาชนของพระองค์
มีต่อครับพี่ เรา วิ่งเฉลิมพระเกียรติไง
ผมเข้าใจแล้วว่า วิ่งเฉลิมพระเกียรติไม่ใช่การวิ่งเพื่อไปให้ถึงเส้นชัย แต่คือการที่ทำให้คนไทย ได้มองเห็นซึ่งกันและกัน
I don't see just a picture of the king. I see the heart of Thai people.